สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะครับผมแจ็คกี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม ThirdLapat ครับ
เดี๋ยวพูดถึงงานวันนี้นิดนึงกับการ opening MINISO สาขา The Mall Bangkae
ครับ วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดริบบิ้นเปิดร้านเนาะ Grand Opening กับ
ใช่
ใช่
กับ MINISO สาขา The Mall บางแคแล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากๆ
MINISO สาขา The Mall Bangkae
แล้วก็วันนี้มีสินค้าหลายชิ้นมากๆที่เป็นสินค้าคอลเลคชันพิเศษโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Stitch
ใช่
ที่เราได้มาแกะกล่องกล่องจุ่มกันแล้ว
ใช่ แล้วก็มีตัว limited ด้วย มีจำนวนจำกัดก็คือเป็นแพนด้า
เป็น
Gen Z Panda
Gen Z Panda
นอกจากแบบ Stitch แล้วเนาะเราวันนี้เราได้เดินช้อปปิ้งใน สาขาอันยิ่งใหญ่อันนี้หรือยังคะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่เลยครับ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว สัมภาษณ์เสร็จก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปช็อปต่อ
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปช็อปต่อ
แล้วเมื่อกี้เราแกะกล่องสุ่มเราได้อะไรบ้าง
เมื่อกี้ได้ตัว
อุ้ย
secret ด้วย
ตัว secret มิกกี้เมาส์ใช่ไหมตัวขนฟู
อ่าใช่เป็นมิกกี้เมาส์ ใช่
เราพูดถึงอันนี้นิดนึงมีตัวหมีแพนด้าใช่ไหมที่เป็น
ใช่ครับ
สตรีเป็นคอพิเศษวันนี้เป็นไงบ้างคะได้สัมผัสได้เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ได้สัมผัสได้เห็นแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆแล้วยิ่งคนที่ดู
ใช่
Stitch เนี่ยจะยิ่งชอบมากๆเลยเพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นอ่า Stitch ที่มีการแต่งตัวสไตล์ Gen Z ด้วยเออ
ใช่ เป็นแบบวัยรุ่นแล้วก็สามารถเอามาห้อยได้ด้วย
ใช่มาห้อยกระเป๋าเป็น accessory ห้อยกางเกงอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่
แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมด้วยถูกไหมคะวันนี้มีกิจกรรมกับแฟนๆได้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนหรือยังไงบอกแฟนๆเผื่อเขาจะได้ร่วมกิจกรรมกับเรา
ใช่ครับ ก็เป็นกิจกรรม Top Spender เนาะก็คือสามารถแบบมาช้อปปิ้งกันได้ที่
ใช่
MINISO ซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศผลตอนเย็นวันนี้นะครับ
ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนเย็นครับผม
แล้วความพิเศษที่เราจะมอบให้แฟนๆวันนี้มีอะไรแบบ spoil ได้ไหมถ้าเกิดเขาได้ เข้ามาเป็นผู้โชคดีในใน
อืม วันนี้ก็มีทั้งลายเซ็นเนาะแล้วก็มีถ่ายรูปด้วยกันครับ
ใช่ ถ่ายรูปกับแจ็คกี้กับพี่เต๋อครับ
งั้นเดี๋ยวเราชวนเอ่อชวนแฟนๆแล้วก็ชวนเอ่อทางบ้านนะคะมาช้อปปิ้งที่ MINISO แล้วก็ร่วมกิจกรรมกัน
ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมมาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมก็ สำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผมตอนนี้ก็สามารถซิ่งมาช้อปปิ้งกันได้ที่
ใช่
MINISO สาขา The Mall Bangkae กันได้นะครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกับผู้โชคดีก็ตอนเย็นเนาะ แล้วก็รอเจอทุกคนนะครับ
วันนี้นิดนึงวันนี้งานเช้าเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะตื่นหรือยังสด
ตื่นแล้วครับผมสดชื่นมากๆเลยก็พี่ๆทุกคนก็ดูน่าจะตื่นกันแล้วใช่ไหมครับ
ตื่นแล้วครับ ใช่ฮะ <laughs> พี่ๆทุกคนเงียบเลย
โอ้โห
แล้วเพิ่งผ่านไปเพิ่งครบรอบเดบิวต์
ครับ
ครับ
ทรินิตี้เป็นไงบ้างคะเห็นวันนั้นได้ไลฟ์กันกับเช่ด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่วันนั้นไลฟ์
ใช่
Instagram กัน
กี่ปีแล้ว
หกปีแล้วครับ
หกปีครับ
แล้วความรักที่แฟนๆมอบให้วันนั้นเป็นไงบ้างได้เข้าไปอ่านใน
ได้เข้าไปอ่าน
จริงๆวันนั้นได้เข้าไปอ่านได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็
ก็ ถ่ายถ่ายอ่านแล้วก็ตอนไลฟ์
ถ่ายอ่านทั้งวันเลยตอนไลฟ์
แล้วแบบว่าเป็นไงบ้างรู้สึกคิดถึงบรรยากาศ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคน
คิดถึงครับ
ยังไงก็แบบว่าอยากจะให้ มี moment
ใช่
เรากลับมาแล้วก็คิดถึงมากๆ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสที่เราจะได้ร่วมงานกับพี่เช่แล้วก็เติร์ด-แจ๊คกี้บ่อยๆไหมคะหรือ
ก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ดูอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็จ้างเราได้นะครับ
ครับ ใช่ครับพวกผมยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
แล้ว อ่าทางนี้จะมีผลงานตอนนี้ทุกคนก็แบบแยกย้ายไป
ใช
แบบอ่ยู่ใน part ของตัวเองใช่ไหมอย่างน้องน้องแจ็คกี้ตอนนี้ก็มีหนังด้วยกำลังถ่ายทำ
ใช่ครับแจ็คกี้มีภาพยนตร์เรื่องพนอสองครับก็ตอนนี้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันภายในปีหน้าครับ ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามภาคนี้แบบว่าเสียวสยองทุกหนึ่งวินาทีเลย
อุ้ย
จริง
spoil ได้ไหมคะเรา spoil ได้ไหมนิดนึงแบบเรารับบทหรือแบบมีอะไรเรื่องเส้นเรื่องยังไงบ้างใช่
ก็รอดูครับ spoil ก็ ผมรับบทเป็นเปียกก็เปียกก็โตขึ้นแล้วก็จะมีความแบบว่า มีความ เขาเรียกว่ามันจะเท่ขึ้นนะฮะ
ความผมยาว
มันจะมี
มีความเท่ขึ้น
นิดนึงแล้วมันจะมีความพยายามนิดนึง
มันเท่มันเท่ยังไงมันเท่ยังไงก่อน
ก็เปียกเขาแบบว่าเป็นก็ผมพูดได้แค่นี้แหละครับ
ใช่
อ๋อ
พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วต้องรอติดตามกันครับ
ไม่เพราะว่าแจ็คกี้ก็เท่ขึ้นทุกปีไงเปียกก็เลยจะเท่ขึ้นด้วย
อ่ะฉีดยาน้องกันเลย
ถูกอันนี้ก็อันนี้ก็ถูก ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้เราเดี๋ยวเราจะมี fansign ใช่ไหมของแจ็คกี้
ใช่ครับผมแจ็คกี้จะมีกิจกรรม fansign ก็สามารถติดตามมันได้นะครับผมตอนนี้ก็ photobook ก็ยังขายอยู่นะครับผมเป็น photobook จากงานแฟนคอนเสิร์ตของแจ็คกี้ครับผม The Sense of Feeling ก็เป็นรวบรวม moment ภาพประทับใจภายในงานอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อ photobook ของผมก็มีสิทธิ์ลุ้นมา fansign กับแจ็คกี้ด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้คนทางบ้านกระซิบมาว่านอกจากแบบ activity อะไรต่างๆเยอะแล้วได้ข่าวว่าไปเรียนภาษาจีนมาด้วย
ใช่
อืม
แจ็คกี้แจ็คกี้ไปเรียนภาษาจีนมาก็ตอนนี้กำลังฝึกเรียนภาษาจีนอยู่
อยู่เลเวลไหนแบบว่ายังอ่านดี
เรียนว่าหนึ่งครับ เรียนว่าหนึ่งเท่านั้น
เอ้ยแต่เมื่อกี้พูดพูดได้แล้วนะ
ไปเรียนมาแบบว่าให้แบบให้เริ่มแบบสื่อสารได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่เราก็อยากลองเนาะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ไปทำงานที่ที่จีนหรือว่าที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ก็จะดี
ใช่
เลเวลหนึ่งนี้เขาต้องแบบสัก sample สักนิดไหมสวัสดีแนะนำตัวอะไรเงี้ย
ก็ 你好我叫建国山
เออ
แปลว่าอะไรคะชื่อชื่อ
ชื่อเจียงกัวซานนะครับชื่อก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา
อากงตั้งให้
<laughs>
ได้นอกอ่าแจ็คกี้ไปเรียนภาษาจีนมาคนนั้นคนข้างๆคุณพี่คุณเรียนกอล์ฟเหรอคะช่วงนี้
ครับ เขาเป็น
อ๋อเรียนมาตลอดครับใช่ครับ
เป็นโปรแล้วครับ
ได้ข่าวว่าไปเพิ่งแบบว่าออกทริปมาต่างประเทศเป็นไงบ้างคะกับชาวแก๊ง
ใช่ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าสำหรับคนตีกอล์ฟอะสกอตแลนด์มันก็ถือว่าเป็นแบบ home of golf เนอะที่เซนต์แอนดรูก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ไปสัมผัสประวัติศาสตร์ของกีฬาที่ผมรัก
แล้วเป็นแบบบรรยากาศเพื่อนเป็นไงบ้างคะเราไปรู้จักกับชาวแก๊งนี้ได้ยังไงเอ่ยเพราะว่าแบบเส้นเรื่องอะไร
อ๋อจริงๆ ก็ตีกอล์ฟแล้วก็อยู่ก๊วนเดียวกันนั่นแหละฮะ
รู้จักกันเพราะเพราะกีฬา
ก็เลยจัดทริปกันใช่
แล้วแบบชวนพี่เชษพี่แจ็คกี้ไปด้วยไหมแบบ
เดี๋ยวผมรอจับน้องไป
ไปรวม
train กอล์ฟก่อนครับเพราะว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางสุดเลย
ใช่เขามีไม้แล้วนะ
อ่า
ใช่ผมมีไม้แล้ว
อยู่ตรงกลางหมายถึง
หมายถึงว่าพี่เติร์ดเนี่ยเขาจะไปตีกอล์ฟใช่ไหมส่วนพี่เช่เขาจะไปปีนผา
ใช่ ชวนไปปีนผา
แจ็คกี้ก็แบบเอ้ยจะไปไหนดีเนี่ยจะไปตีกอล์ฟหรือจะไปปีนผาดีเออ
ปีนผารู้สึกคนข้างๆคุณจะมีปัญหาใช่ไหมข้อเข่าใด
ใช่เขาเขาว่าอาจจะ ยากนิดนึงมือไม้ก็อาจจะเจ็บได้อะไรเงี้ย
ข้อเข่าไม่เท่าไหร่กลัวความสูงด้วย
ๆเฮ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยโอกาสที่คู่คุณสามคนจะไปทำ activity ที่นอกจากการ แบบวงการบันเทิงจะมีมีแบบโอกาสที่จะไปร่วมกิจกรรมอะไรด้วยกันไหม
ก็มีเรื่อยๆนะฮะ
โอ้ ถ้าง่ายสุดเนี่ยกิน
กินข้าวน่าจะง่ายสุดละ
เพราะว่าเป็นจุดตรงกลางที่เชื่อว่าทุกคนชอบ
ใช่
ชอบกินข้าว
นัดกันกินนี่คือไม่เคยแบบ
ใช่
ไม่ว่างเลยว่างตลอด
ไม่ถึงเราจะไม่ว่างเราก็พยายามสอดเวลาให้มันว่าง
แล้วนี้ผลงานเพลงเป็นไงบ้างคะแบบว่าทั้งผลงานเดี่ยวของตัวเองด้วยเป็นไง
ครับผมก็สำหรับผลงานเพลงของแจ็คกี้แจ็คกี้กำลังจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาเร็วๆนี้ครับผมก็อยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนติดตามครับผมก็เพลงนี้เป็นเพลงแบบว่า spoil แล้วกันว่าเป็นเป็นเพลงแบบแนวร้องๆเพราะๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็รอติดตามกันครับผม
คุณเติร์ด
ผมก็อยู่ในขั้นตอนการผลิตครับ spoil นิดนึงว่าแจ็คกี้ฟังแล้ว
ใช่ใช่ที่ฟังแล้ว
แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปแบบว่าไป collab ไป featuring กับน้องบ้างไหมหรือชวนพี่ๆมาทำอะไรด้วยกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
เราต้องมี featuring กันอยู่แล้วครับ
ใช่
อ่าแสดงว่ามีแน่ๆแน่
มีแน่
มีแน่ๆมีแน่
ๆเรา spoil ระยะเวลาหรือว่าโอกาสที่แบบแฟนๆจะได้ติดตามได้ไหม
ๆก็
ๆมีแน่ๆในอนาคตครับ
มีแน่ๆในอนาคตแต่ยังบอกไม่ได้ว่าอีกประมาณเท่าไหร่ว่าอยู่ในกระบวนการวางแผนอยู่
ใช่ใช่
ไตรมาสนี้ปีหน้า
อาจจะไตรมาสหน้า
ไตรมาสหน้า
ของปีหน้า
ปีหน้าอะไรเงี้ย
ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้เติร์ดกับแจ็คกี้ฝากช่องทางติดตามฝากผลงานที่เราจะได้รับการชม
เจอฝากก่อนแล้วกัน
อ่าฝาก photobook ก่อนแล้วกัน
อ่ะแจ็คกี้ฝาก
อ่า
photobook ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ photobook ของแจ็คกี้นะครับเปิดขายทางช่องทาง Official ของ โอ ที เอช Entertainment นะครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับผมรวบรวม moment ประทับใจในแฟนคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของแจ็คกี้นะครับผม The Sense of Feeling นะครับผมชื่อ photobook ว่า After Sense นะครับผมก็ทุกคนสามารถเข้าไปร่วมลุ้นเล่นกิจกรรมมา fansign กับแจ็คกี้ได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ระหว่างที่กำลังรอเพลงใหม่ของพวกเราสองคนคลอดนะฮะก็สามารถไปฟังเพลงที่พวกเรามีอยู่ได้ใช่ที่ทุกสตรีมมิ่งเลยก็ฝากด้วยนะครับไปดู
อ่าใช่ใช่
เอ็ม วี ไปฟังเพลงกันเยอะๆครับ
เพลงล่าสุดของ Risk
ใช่ Risk
ของแจ็คกี้ก็ Medium Rare
แล้วก็ Medium Rare
ฟังกันได้นะครับ
สุดท้ายละฝากเชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งที่ MINISO หน่อย
ครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมมาช้อปปิ้งกันได้ที่ MINISO สาขา The Mall Bangkae นะครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกที่เป็นวัน Grand Opening ด้วยยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับผมมาร่วมลุ้นเล่นกิจกรรมนะครับ
ใช่
Top Spender มาถ่ายรูปกับพวกเรากันนะครับ
ใช่ครับมาในเยอะนะครับพวกเรารออยู่ครับผมตอนนี้เข้ามาได้เลยนะครับ
มาได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.